คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบัวลอยแต้จิ๋วครับ รวม 25 พิเศษ 35 เฉาก๊วยนมสด บัวลอยน้ำขิงเต้าหู้นมสด เต้าหู้ แปะก๊วยมีหมดทุกอย่างเลยครับ มาดูครับ โห FC ต่อแถวแบบทอนเงินไม่ทันเลยครับตอนนี้ เนี่ยครับชื่อร้านบัวลอยแต้จิ๋วครับ โอ้ เยอะมากครับ
นี่เอาให้แม่ใช่ไหม
ตลาดไนท์เมืองสุรินทร์นะครับ มาแล้วอย่าลืมมาแวะครับร้านนี้ น่าทานมากๆ
อันนี้หวานไหมคะ
น่าทานมากๆเลยนะครับ นี่ แม่น้ำครับ โอ้โห ไม่คิดว่าตลาดที่สุรินทร์จะคึกคักขนาดนี้นะครับ น่าอร่อยมากครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับที่ตลาดไนท์เมืองสุรินทร์ นะครับผู้คนยังคง เดินทางเข้ามาเรื่อยๆนะ มาเรื่อยๆเลยครับ ยังไม่ขาดสายเลยนะครับ มากันเรื่อยๆ ตอนนี้ก็หยุดอยู่ที่ร้านบัวลอยแต้จิ๋วนะครับ FC มาซื้อตลอดเลยครับ มีแต่ของแนวเป็นตาแซ่บๆนะครับ เต้าหวยก็มีนะครับ
นี่ใส่ยางอีกสีอันนี้นม
นี่เลยครับ
ไม่ใส่สีแดง
โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บนะครับ
ยัง
ครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมครับ EP นี้บัวลอย แต้จิ๋วครับ กับตลาดไนท์เมืองสุรินทร์นะครับสเรนนะครับวันนี้คึกคักครับ
ถึง20 บาท
โอ้